สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะ คลิปที่2ของวันอาทิตย์นะครับ ทานข้าวกันแล้วนะฮะก็ลุยงานกันต่อนะครับผม อีก16วันถึงงานองค์ปู่แล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ
โอ้โห เป็นตาประเทศไทย
ก็หวังว่าดอกไม้ที่มีอยู่น้อยนิดนะตรงนี้นะฮะคอสมอสเนี่ยจะบานถึงงานนะ ก็ไม่แน่นะฮะน่าจะถึงอยู่เนาะนะฮะ
ว้าย อ้าว
อ้าว ไม่เอาถุงมือกันนั้นมาเลยเด้อ
อืม
ว่าถุงมือไปอยู่ที่ไหนหมด
เดี๋ยวเอาถุงมือมา
เราต้องมีถุงมือ ใส่ตะกร้าไว้ประมาณ4ทิศ เหนือใต้ออกตก เวลาทำงานมันจะได้สะดวก
บอก
ไม่งั้นก็โดนหนาม
น้ำบอก
นาน
เหยียบตีน
ว่าแล้วยังไม่ทันขาดคำเลย เมื่อเช้าค่อยก็เห็นถุงมือมันอยู่ตรงไหนนะแวบๆนะ
พี่เสือเดินไป
มันอยู่แถวๆไอ้
เอาไม่กวาด
มันอยู่แถวๆไอ้นั่นหรือเปล่าแถวไอ้ที่ล้างจานน่ะที่ค่อยตากเอาไว้น่ะ
เจ็บตีนล่ะ
นี่คือเหตุผลที่ต้องเอาต้นเฟื่องฟ้าออกนะ เพราะว่ามันมีหนามอ่ะ โอ้หนามมันคมมากเลยอ่ะ ทั้งแหลมทั้งคม หนามเล็กๆก็โอ้โหถ้าโดนขาเข้าไปอ่ะ เดินไม่ได้เลยนะเว้ย
เราต้องทำงานตรงนี้เราก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน เอา นี่เลย เงียบ เงียบ นี่
น่าจะเอารถเข็นไว้ตรงโน้นนะตะกี้นะจะได้เข็นออกไปทางโน้น
หนูเก็บใบไม้ตรงนั้นไง นี่เลย มีสายยางอันนี้ เอาไปเฮ็ดอะไรนะ
ดูหนามมันดินี่ไม่ใช่กิ่งนะเนี่ยมันเป็นหนามนะเนี่ย
เออ
หนามยาว2 นิ้วน่ะ
เออ
โอ้โห
ใบไม้ก็ปลิว
มันแพ้แดดไงมันเลยต้องใส่แว่น ไม่ใส่ไม่ได้แดดแรง
ดูดิจะเกาะนี่
สายตาเรา
ไหน
มันก็ ไม่ได้ดีแล้ว
ไปด้วย
มันเป็นที่กรรมพันธุ์ด้วย
อึ้ม อึ้มอึ้ม
บ้านเราทั้งบ้านนะสายตาไม่ค่อยดี
ตรงนี้เดี๋ยวช่วยลงไปนะ ย่าอึ้ม อุ้ย กวาดที่นี่ เออ กวาดตรงที่เราจะนั่งด้วย เปียกเลยเหรอ
เปียกรดน้ำเลยเนาะผมไม่ได้เก็บเต็นท์ออกก่อนอยากให้เขา
เอาอันนั้นออกดูสิ
รดเลย
โอ้ย เราจะว่าได้ตัดเนาะ อย่างนี้แหละ เอออย่างนั้น ว้า ออกเลย ว้าว กวาดลงไปไปเลย โอ้ ติดตีนเลย ยอด นี่นะคะเราก็ ต้องเคลียร์นะคะเมื่อวานก็ ทำการรื้อต้นไม้ตรงหัวใจนะคะเพื่อจะได้ประดับเนาะ นะคะแล้วก็ต้องเคลียร์เพราะว่ามันเป็น หนามเฟื่องฟ้านะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาทำตกแต่งตรงนี้อีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา อันนี้ไป เราจะไปทางไหน
นี่ไงไปทางนี้แหละ
ไปทางนี้ดีนะ
ไปได้เหรอ
มันจะจัดการเลยนะ กวาดลงไป กวาดลงไปเลย
อ้าวลมลม ลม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 
แล้วก็หนูเดินไปถึงนู่นก็ปิดคลิปให้หนูเลยนะ
มีนั่นแล้วเหรอ มียัง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจชมคลิปย้อนหลังนะฮะ สำคัญเลยก็ติดด่านให้ด้วยนะครับผม ว้าวนะนี่คือซุ้มหัวใจ นะฮะ จากนะฮะเฟื่องฟ้าที่เลื้อยๆนะก็จะกลายเป็น นะใบโพเงินโพทองนั่นเองนะครับผม สวยไหมฮะสวยไหมฮะ สวยเนาะ นี่ก็เป็นไอเดียจากป้านั่นเองนะครับตอนแรกนะก็จะใช้การใช้ลวดเนาะติดทีละอันนะปรากฏว่ามันช้าเนาะ นะป้าก็ได้ผุดไอเดียใหม่เนาะใช้เอ็นนะฮะนี่นะ ใช้เอ็นร้อยนะฮะจะได้เร็วขึ้นเนาะนะครับ อ๋อ